สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ประจำปี 2565 หรือปี 2022 นะคะ ว่าดวงชะตานะคะในช่วงปีนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นี่นะคะเป็นปีที่อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์สักนิดนึงนะคะ เพราะยังเป็นปีที่ปัญหาเก่าๆนะยังกลับเข้ามากวนใจอยู่นะคะ แล้วก็ปัญหาในครอบครัวนะคะ หรือปัญหาต่างๆนะคะ ก็ยังเข้ามากระทบกระทั่งอยู่ในช่วงปีนี้นะคะ โดยเฉพาะในตำแหน่งนะคะของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกันบ้าง โดยเฉพาะผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนี้ให้ลดทิฐิลงอย่ามีอีโก้มาก ให้รอบคอบ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงปีที่ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน แต่มองว่าตำแหน่งนี้ยังเข้ามาช่วยเหลือนะ หรือยังเข้ามาให้โอกาสอยู่นะคะ แต่ก็ให้รอบคอบเรื่องของสัญญานะเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินบางส่วนนะคะตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยนะสำนักงานร้านค้าอาจจะเป็นปีที่มีการซ่อมแซมมีการต่อเติมนะคะหรือว่ามีเรื่องของการต่อสัญญา หรืออาจจะมีการซื้อหรือการขายเกิดขึ้นนะรวมถึงบางคนก็อาจจะมีการโยกย้ายนะคะเข้ามาด้วยนะคะ ก็มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่เราต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารต่างๆ ในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ ความขัดแย้งหรือความไม่ลงรอยกันในครอบครัวหรือที่บ้านเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นบ่อยนะอันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะเป็นตำแหน่งที่ดี ญาติพี่น้องหน้าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะในเรื่องของการทำงานหรือเข้ามาเป็นนะคะที่ปรึกษาในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งก็มองว่ายังส่งเสริมดวงชะตากันในช่วงปีนี้นะคะ ตำแหน่งของบริวารนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้างนะมองว่าอาจจะมีปัญหาความคิดไม่เข้าใจกันบ้าง หรืออาจจะเป็นปีที่เราจะต้องฝึกเด็กนะหรือฝึกบริวารในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะหรือเปิดรับสมัครลูกน้องนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นตำแหน่งที่อาจจะเหนื่อยบ้าง แต่มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังอุปถัมภ์กันอยู่นะคะ หรือปัญหาอะไรก็ตามก็ยังปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันได้นะคะตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองนะคะ หรือมีเรื่องของการศึกษาต่อนะคะ ก็ถือว่ายังส่งผลดีโดยเฉพาะลูกนะคะ อาจจะมีการสอบการบรรจุเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานในช่วงปีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานหรือความไม่ลงตัวกันเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของกฎหมายด้านกฎหมายด้วยนะ อันนี้ให้ตรวจสอบให้ดีแล้วก็อย่ารีบร้อนนะคะ ก็เป็นปีที่ยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นไพ่10ดาบ นะปัญหาอุปสรรคมันก็ยังค่อนข้างมากนะสำหรับคนที่เกิดนะคะวันศุกร์อยู่นะคะโดยเฉพาะนะคะ ปัญหาเก่าๆนี่แหละนะคะแล้วก็ในเรื่องของ คนเก่าๆนะที่กลับเข้ามาในช่วงปีนี้ก็อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้ในหลายๆเรื่องด้วยไพ่5ดาบก็คือเรื่องของทิฐิเรื่องของอารมณ์ใจร้อนนะคะแล้วก็ปัญหากับหัวหน้านะคะหรือปัญหากับผู้ใหญ่นี่แหละซึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น5ไม้ก็เรื่องของการทำงานนะคะหรือปัญหานะคะการแข่งขันนะคะหรือว่าในเรื่องของการปรับโครงสร้างต่างๆยังเกิดขึ้นด้วยนะคะซึ่งทำให้คนที่เกิดวันศุกร์เองอาจจะต้องรอบคอบและไพ่แห่งความตายหรือไพ่มรณะนะคะก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการโยกย้ายนะคะหรือในเรื่องของอารมณ์เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงในช่วงปีนี้ด้วยนะคะอาจจะเป็นปีที่เรามีเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะคะมีการปรับเปลี่ยนนะคะเกิดขึ้นอันนี้ถือว่ายังส่งผลดีอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะถ้าคนไหนมีเรื่องของการทำประกันบ้านที่อยู่อาศัยประกันร้านค้านี้มองว่าถูกโฉลกนะ การทำงานนะคะในช่วงปีนี้นะก็เป็นปีที่อาจจะมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาต่างๆยังเข้ามาอยู่แต่เป็นปัญหาระยะสั้นเท่านั้นนะคะเมื่อปัญหาจบลงไปแล้วจะเกิดการเคลื่อนไหวนะที่ลงตัวสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์แน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมองว่ารายได้ยังเข้ามาอยู่เพราะอิทธิพลของไพ่การเงินนี่ยังเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับบริวารบ้างหัวหน้าบ้างหรือผู้ใหญ่บ้างหรืออาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมการต่อเติมเกิดขึ้นนะคะก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นในช่วงปีนี้นะคะแต่มองว่ารายได้หรือการเงินเนี่ยยังเข้ามาหมุนเวียนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์อยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่เป็นปีที่ยังไม่โดดเด่นนะควรที่จะหลีกเลี่ยงไปก่อนไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าความรักต่างวัยนะคะก็ยังไม่ลงตัวนะคะฉะนั้นคนโสดนะอาจจะต้องไปมุ่งเน้นนะคะในเรื่องของการสร้างธุรกิจนะคะให้กับตัวเองเยอะๆหน่อยนึงเพราะว่าไพ่ก็ยังเตือนว่าในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ลงตัวโดยเฉพาะคนที่เข้ามาพัวพันในช่วงปีนี้นะคะอาจจะเข้ามานะคะมองแค่ในเรื่องของผลประโยชน์ซะส่วนใหญ่นะฉะนั้นคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็อาจจะต้องรอบคอบเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ให้เยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่าปัญหาในเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่นะคะยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นจะต้องพยายามปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้เยอะๆในช่วงปีนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพปีนี้ต้องระมัดระวังนะเป็นปีที่จะมีปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะบางคนมีปัญหาโรคเก่าๆกลับเข้ามาในช่วงปีนี้คนไหนที่ตั้งครรภ์อยู่ให้ระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรนะคนไหนที่มีความคิดที่จะไปผ่าตัดไปทำศัลยกรรมจะต้องดู ร่างกายหรือตรวจสอบร่างกายให้พร้อมด้วยนะคะเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการเจ็บป่วยเรื่องของการผ่าตัดต่างๆนี่ยังต้องระมัดระวังโดยเฉพาะนะคะบริเวณลำคอนะคะอาจจะต้องรอบคอบนิดนึงนะคะบางคนก็เป็นเกี่ยวข้องกับไทรอยด์นะคะมีเรื่องของการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะด้วยอาการปวดเหงือกปวดฟันนะคะหรือมีเรื่องของการปวดกระดูกต่างๆนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆด้วยนะคะปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะ แล้วก็นะคะโครงสร้างกระดูกต่างๆนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการปวดเข่าปวดขาปวดฝ่าเท้านี่แหละนะหรืออุบัติเหตุบางอย่างที่อาจจะทำให้นะคะในเรื่องของการเจ็บกระดูกนะคะบริเวณช่วงล่างนี้ปรากฏขึ้นด้วยนะคะ ในตำแหน่งของคุณสุภาพสตรีเนี่ยมดลูกช่วงล่างอันนี้ให้ไปตรวจสอบภายในนะคะส่วนคุณสุภาพบุรุษก็เช่นเดียวกันอวัยวะสืบพันธุ์ก็ให้ไปตรวจสอบภายในเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็ให้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองในช่วงปีนี้สักนิดหนึ่งนะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่10ดาบหรือไพ่มรณะเนี่ยก็เข้ามาคลุมเครือนะคะหรือเข้ามาควบคุมในช่วงปีนี้ด้วยซึ่งก็หมายความว่าสุขภาพร่างกายมันอาจจะมีการอ่อนแอลงหรือมีเรื่องของปัญหาบางอย่างที่เราต้องระมัดระวังแล้วก็เป็นปีที่อาจจะต้องทำบุญให้เยอะๆด้วย ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ บริจาคเลือดได้ก็บริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะหรือบริจาคทานต่างๆนะคะ ไปทำบุญเกี่ยวข้องกับบ้านเด็กกำพร้านะคะหรือว่าทำบุญกับคนที่เจ็บคนป่วยนะหรือว่า คนที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการต่างๆนะคะก็อาจจะต้องไปสร้างกุศลให้มากสักหน่อยนึงนะคะดวงชะตาต่างๆจะได้คล่องตัวหรือราบรื่นมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงเดือนมกราคมถือว่าเป็นเดือนที่จะยังส่งผลในด้านดีโดยเฉพาะนะคะอาจจะมีกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นนะคะหรือมีเรื่องของกลุ่มลูกค้าเนี่ยเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนด้านการงานหรือการเงินนะคะในช่วงเดือนนี้ถือว่ายังเกิดโอกาสแต่ให้ระมัดระวังปัญหานะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหัวหน้าด้วยอันนี้ให้รอบคอบ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้รอบคอบเรื่องของอารมณ์แต่มองว่านะคะถ้าใช้ความกล้าให้ถูกทางนะคะจะทำให้เราเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นว่า เรามีความกล้านะคะหรือเรามีความคิดที่อยากจะได้สัญญาอันนี้หรืออยากที่จะมีเรื่องของโอกาสนะคะที่จะได้รับจากผู้ใหญ่ก็ให้กล้าเข้าไปพูดคุยนะคะหรือกล้าเข้าไปยื่นข้อเสนอต่างๆในช่วงเดือนนี้อันนี้ถือว่าส่งผลดีแต่สิ่งที่ต้องรอบคอบในช่วงกุมภาพันธ์นี้ก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์อย่าอารมณ์ร้อนเด็ดขาดเพราะว่าปัญหากับผู้ใหญ่หรือปัญหากับเพื่อนนะคะอาจจะเข้ามาแล้วทำให้เรานะคะมีเรื่องให้ต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้นนะคะมองว่ายังเป็นเดือนที่มีโอกาสนะถ้าเรามีความคิดที่เราอยากจะไปสอบไปบรรจุหรืออยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออยากจะได้สัญญาอะไรในช่วงนี้นี้มองว่า ถ้าไปกระตือรือร้นตรงส่วนนี้อันนี้จะได้นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ยังส่งผลดีนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแต่ให้ระมัดระวังปัญหาด้านความรักนะช่วงเดือนเมษายนนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับปรุงซ่อมแซมนะคะในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าหรือมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการทำงานอาจจะติดติดขัดขัดบ้างอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของพื้นที่ต่างๆอันนี้ให้รอบคอบแล้วก็ถ้ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายต่างๆนะคะจะต้องลามือไปก่อนนะแล้วก็ค่อยไปหาข้อมูลแล้วก็กลับมานะคะในเรื่องของการทำงานอีกรอบหนึ่งก็ให้รอบคอบเรื่องของปัญหาความขัดแย้งด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ในตำแหน่งช่วงเดือนนะคะพฤษภาคมเป็นเดือนที่การทำงานนะคะยังมีการพูดคุยนะคะหรือยังส่งผลในด้านดีนะคะแต่ก็ให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์เหมือนกันนะอย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานรวมถึงนะคะอย่ารับงานที่มากจนเกินกำลังอาจจะทำไม่ทันนะคะแล้วอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาการเงินหรือค่าใช้จ่ายจุกจิกปรากฏขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะถือว่านะคะเป็นเดือนที่จะมีนะคะโชคลาภนะจะเป็นแบบทุกขลาภนะคะในเรื่องของการเงินนะคะหรือมีข้าวของมีค่าบางอย่างนะคะปรากฏขึ้นนะคะถือว่ายังเป็นเดือนที่ยังส่งผลหรือเกิดโอกาสที่ดีอยู่แต่สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือนะคะเรื่องของการทำงานเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้งต่างๆยังเข้ามาอยู่ต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงานนะคะให้มากๆนะคะแต่มองว่าจะเป็นเดือนที่มีโชคการเงินโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนนะคะของเดือนมิถุนายนจะมีการเงินบางส่วนปรากฏขึ้นแหละนะคะก็ถือว่ายังส่งผลดีนะคะ ในช่วงนะคะเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนะคะมองว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะแต่จะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้แล้วทำให้ในเรื่องของโอกาสต่างๆยังกลับมาเคลื่อนไหวดีอยู่นะคะ ในช่วงเดือนนะคะกันยายนตุลาคมนะคะเป็นเดือนที่ธุรกิจการงานนะคะยังได้รับการสนับสนุนแต่อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจนะคะเกิดขึ้นคนที่เกิดวันศุกร์เองต้องควบคุมนะคะในเรื่องของความคิดนะคะแล้วก็ต้องพยายามใส่ใจในเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดอาจจะมีรายละเอียดนะหรือมีเรื่องของปัญหาจุกจิกเข้ามาบ้างนะคะโดยเฉพาะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของร้านค้านะคะเรื่องบ้านเรื่องสำนักงานนะคะแต่มองว่าปัญหาจะไม่มากแล้วก็ปัญหาในเรื่องของความรักต่างๆนี่ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ในช่วงเดือนนะคะพฤศจิกายนและธันวาคมนะคะจะเข้าไปสู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้โอกาสต่างๆเกิดในเรื่องของความมั่นคงนะคะที่ดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยนะคะ ก็เป็นปีที่คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยอาจจะต้องแก้ไขปัญหาเก่าๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการใช้วิธีเดิมๆนะคะในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผลตอบรับที่ดีละเราอาจจะต้องมองวิธีใหม่ๆเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในช่วงปีนี้นะคะรวมถึงในเรื่องของกลุ่มลูกค้าต่างๆเนี่ยนะจะอาศัยในเรื่องของกลุ่มลูกค้าเดิมๆไม่ได้แล้วเราจะต้องเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะต้องหาช่องทางในเรื่องของการหารายได้นะคะใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะในช่วงปีนี้มันก็จะช่วยนะคะได้เยอะนะคะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ที่ปรากฏขึ้นในช่วงปีนี้อาจจะเป็นปีที่ยังไม่ค่อยหวือหวาในเรื่องของการงานหรือการเงินเท่าที่ควรนะคะแต่จะเป็นปีที่เราอาจจะต้อง มองเห็นละในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากปีที่ผ่านมานะคะแล้วนำมาแก้ไขในช่วงปีนี้แล้วก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดโอกาสนะคะในทุกๆเรื่องด้วยนะคะโดยเฉพาะอาจจะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายหรือมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือปัญหาด้านคดีความต่างๆนะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องของสุขภาพอันนี้ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะในช่วงปีนี้บ้างไพ่ยิปซีก็ยังบอกว่าไม่ต้องไปกังวลใจในเรื่องของการทำงานนะคะยังเป็นปีที่การทำงานยังเกิดโอกาสหรือการขยายธุรกิจเกิดขึ้นอยู่แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำธุรกิจให้เกิดความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีการขยายลูกค้ากลุ่มต่างๆนะคะเข้ามาด้วยนะจะส่งผลด้านดีมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ยิปซีก็บอกว่าปัญหาในเรื่องของการทำงานจะคลี่คลายไปได้รวมถึงในเรื่องของการขยับขยายทุกอย่างยังเข้ามาอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็ยัง แนะนำว่านะคะปีนี้ปัญหาการเงินต่างๆจะคลี่คลายไปได้รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของรายได้หรือมีข่าวการเงินนะคะใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะซึ่งก็มองว่านะคะไพ่ยิปซีก็อาจจะบอกว่าในเรื่องของปัญหาต่างๆนี่ยังอยู่ในทิศทางนะคะที่ยังมีโอกาสด้านการเงินเกิดขึ้นอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็มีโอกาสพบรักกับคนที่เป็นแม่ม่ายพ่อม่ายนะคะเข้ามาพัวพันในช่วงปีนี้นะคะแต่เป็นความรักนะคะที่ยังไม่ลงตัวนะคะหรืออย่าเพิ่งเทใจนะคะก็ให้มุ่งเน้นในเรื่องของงานหรือธุรกิจไปก่อนจะดีกว่าส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นปีที่ต้องปรับความสัมพันธ์กันในช่วงปีนี้ให้เยอะๆนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินนะคะแล้วก็รอบคอบเรื่องของการดื่มด้วยไขมันในเลือดสูงนะคะหรือในเรื่องของการดื่มการกินต่างๆนี่นะคะยังต้องระมัดระวังอยู่คนที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะก็ต้องรอบคอบหรือคนไหนที่มีความคิดที่จะตั้งครรภ์ก็ต้องดูแลสุขภาพหรือเตรียมตัวให้พร้อมในช่วงปีนี้ด้วยนะคะไพ่ยิปซีก็บอกว่าปัญหาสุขภาพยังฟื้นฟูได้หรือยังดูแลได้แหละแต่ให้ไปปรับนะคะในเรื่องของการกินการดื่มนะคะให้เกิดความลงตัวนะคะสุขภาพร่างกายจะได้มี ร่างกายที่แข็งแรงนะคะจะได้กลับมานะในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจได้อย่างเต็มที่นะคะ นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้ปี 2565 นี่เป็นปีที่ดีนะถึงจะมีปัญหาให้เราแก้ไขนะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะเพราะในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะมันก็เข้ามาตลอดอยู่แล้วอ่ะคนที่เกิดวันศุกร์ก็สู้มาตลอดอยู่แล้วปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่จะต้องสู้นะคะเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจหรือการต่อยอดในเรื่องของการทำงานต่างๆของตัวเองเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นก็ขอให้เดินหน้าต่อไปอย่าไปท้อแท้ใจนะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่สมปรารถนานะคะทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ